สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ แกะกล่องครับ สินค้าเข้ามาไม่รู้ว่าอะไร เพราะว่าผมสั่ง Lazada ไปสาม เออสี่รายการ สี่รายการก็จำไม่ได้แล้วเป็นอะไรนะครับ เพราะว่า พนักงานมาส่งก็ไม่โทรหาเลยนะครับ ก็ไม่ทราบว่า เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่ามีใครโทรเข้ามาบ้าง ถ้าไม่มีก็น่าจะเป็น ถ้าไม่มีก็น่าจะเป็น สินค้าทาง TikTok ที่ส่งมาให้เรา ทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าข้างในเป็นอะไรนะ มาดูก่อนครับ มันหนักๆวะนะคุณผู้ชม หรือว่าจะเป็นงานช่างของผม ดูครับแกะกล่องรีวิวแกะกล่องรีวิว ผมเพิ่งเข้าบ้านมานะครับ ว่า โอ้หนักๆนะคุณผู้ชม มันหนักนะครับ โอ้เดี๋ยวกันนะผมดูข้างในก่อนครับเป็นอะไรเอ่ย คุณผู้ชม ที่ไหนได้ งานผมเยอะผมลืมเลย ที่แท้ก็ของผมนี่แหละครับ <laughs> เป็นอุปกรณ์ แผ่นคลัตช์เครื่องตัดหญ้านะครับคุณผู้ชมผมก็ลืมครับ เพราะสั่งสินค้าไปเยอะเลยไม่ ตอนนี้เลยงดก่อนไม่กล้าสั่งเพราะเอาสินค้าที่เราสั่งไปแล้วนะครับ ให้เข้ามาครบก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นเราไม่ได้อยู่บ้านปวดหัวเลยครับนี่ครับ แผ่นคลัตช์เนี่ยครับ ผมจำได้แล้วว่าผมรู้สึกว่าผมโอนเงินไปแล้วนะ <laughs> โอ้ตาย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  ก็ดีได้แกะให้คุณผู้ชมได้รับชมว่ามันเป็นแผ่นคลัตช์ ก็ มันมีรายการที่ สั่งอีกประมาณสัก ประมาณอีกสามรายการนะครับ เลยยังไม่สั่ง <laughs> รอสินค้าอีกสามตัวเข้ามาก่อนนะค่อยสั่งใหม่ครับ ไม่อย่างนั้นเราตายเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านทีนี้ก็ ทาง Lazada เขาก็ส่งไปหลายบริษัทเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่บริษัทเดียวเนาะครับ บางครั้งก็เคอรี่บ้างนะครับ ก็อยู่ไกลบ้านผมนะ ผมต้องเที่ยวไปเอานะครับ <laughs> ปกติถ้าอยู่บ้านเขาก็มาส่งถึงที่นะครับ พนักงาน แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านเนี่ย เราต้องไปเอาเองนะครับ มันอยู่คนละที่หมดเลยครับ บริษัทนะครับ บางครั้งผมไปเอาเนี่ยผมปวดหัวแล้วครับ ไปตอน 8 โมงเช้าในรถติดหมดแล้วครับ ถ้าเป็นโรงเรียนเปิดเนี่ย โอ้ย ตายตายตายครับงานนี้นะ เอาก็มาบ่นให้กันฟังครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ ครับ แกะกล่องแล้วก็มารีวิวนะครับ <laughs>